สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงค่ะเรานี้เจอพวกเราห้าคนนะคะ และนี่คือการทำ reaction ค่ะ Situationship
เยเฮนเหรอ
อืมเปิดมาด้วยแฮนด์
เออเปิดมาด้วยแฮนด์เลย
เออเล็บน่ะเล็บน่ะ
โอ้โหเล็บ
ก็ญี่ปุ่นน่ะ
โอ้โห
แต่งตัวแบบญี่ปุ่นไงมึง
โอ้ ว้าวว้าว
เจ็ดคนเจ็ดโลเหรอ
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
ว้าว ว้าว
โอ๊ย
รถนะ
ถ่ายสวยนะ
เออ
โอ
โอ้โหชุด
้
ลดมาก
ปิด ปิดรถไฟฟ้าถ่ายนะจ๊ะ
ว้าว โอ้ เท่มาก โอ้ แม่มาก
บ้านบ้าน
เลิศ
เป็นไงล่ะ
โอ้
มึง
เออ เลิศ
ลดเกินแล้วยายพันธุ์มันลดเกินแล้วเนาะ
เออ
ยายกล้วยน่ารักว้ายยายไม้สวยมาก โอ้ยโจลินทำถึงเกินอายก็สวยเกินว้าย
พี่โจพี่โจ
ออกหรือเปล่า
ว้าว อาอาย
อาอาย
เอ้ย
โอ้ ว้าว
โอ้ โอ้
โอ้ตาออมสวยมาก
ชุด โอ้
โอ้
โอ้ชุดนี้ดีมากทุกคนเลย
มึงกูรอดูยายพันธุ์เลยชุดเมื่อกี้ว้าย
โอ้
อันนี้รสเกิน
โอ้ โอ
โอ้้ Situationship โอ้อุ๊ยตอนนี้สนุก โอ
โอ้้
เออ
เออ
เตะมาเลย
เออ
มาเลย
โลด
เฮ้ยเลิศว่ะ สวยมากเลยอ่ะ
โลดมาก
โอ้โห ชุดนี้เลิศทุกคนเลยเนาะ
อุ๊ยใส่ลุง
อุ้ยกล้วยสวยมาก
เออ
โอ้ อุ้ยชอบอ่ะ
นางเต้นแล้วหนึ่ง
ในบ้านแม่งแบบ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห บอกกันมาเดี๋ยวนี้นะอยู่
นี
โอ่้ เครดิต เครดิตงามมากเอก
เลิศจังเลยอ่ะ
ขอแบบญี่ปุ่นนะเนาะ
ปังมากอ่ะ
Situationship
เอ้ยเออเออเออ
เออเหมือนโจลินเหมือนโจลิน
ใช่แต่ว่า inner จะ
โจลินซี
จะ
จุลินทรีย์ ขับถ่ายดีนะ
จอยอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ขับถ่ายดี
ต้องดีใจไหม
inner กูคือตาออม ให้ feel เหมือนถ่าย vlog
อ่า
เหมือนแค่มีคนถือกล้องหนึ่งตัวแล้วไปกับน้องอะ
เซตหนองตาออมอ่ะเขาบอกว่าทุกคนถ่ายเสร็จแล้วตาออมยังทำผมไม่เสร็จ
โอ้โห
โอ้กูเชื่อนะ
เชื่อนะ
เขาบอกทำผมนานมาก
กูเชื่อนะ
กูเชื่อเพราะผมตาออมสวย
อืม
แล้วฉันน่ะมีโอกาสเนาะได้ดูน้องที่มาเลตอนที่ไปคอนเสิร์ตที่ไป
อืมอืม
festival ที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ถามถามคนที่อยู่ข้างหน้างานซึ่งเขาเป็นคนมาเลนะแต่เขาสามารถแบบพูดไทยได้ด้วยอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยเขาแบบเพราะว่าเขาชอบแบบ artist ประเทศเรา
อ่า
อะไรเงี้ยฉันก็ถามว่าแบบว่าอุ้ยแบบรู้จัก ใครบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขารู้จักหมดเลยคือเขาไม่ใช่แค่แบบว่าดูอยู่ที่ประเทศเขานะแต่แบบว่าอุตสาหกรรมบ้านเราแบบมันดังในบ้านเขามาเธอเชื่อไหมว่าฉันไปเดินห้างฉันได้ยินแต่เพลงไทย
รู้จักวงไหนบ้าง อืม อืม
ใช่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 
ในมาเลเซีย
ใช่ใช่ใช่
ฉันเหมือนอยู่ไทยเลยแบบได้ยินทั้งเจฟซาเตอร์
อืม
โฟร์อีฟ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่
ของเราแบบดังในบ้านเขามึงแล้วกูภูมิใจมากกูแบบยิ้มหน้าบานมากอ่ะมันภูมิใจอ่ะเออ
ขอเล่าถึงความน่ารักของซันนี่พอฉันไปเลื่อนคลิปไปเจอ stage ที่นี่เนี่ยน้องดูแลโฟซันนี่ดูแล 4EVE ดีมากเพราะว่าเหมือนกับว่า sound ระบบเสียงมันมีปัญหาแล้วน้องก็คงแบบไม่กล้าที่จะแบบพูดยังไง
ไม่รู้จะพูดยังไงเออ
ซันนี่ก็เป็นคนตัวแทนคุยกับทีมงานของจีนให้ว่าแบบเออเหมือนตัวที่หูฟังน้องที่แบบอะไรนะมันมีปัญหาหรือเปล่านะอะไรเงี้
โอ้ยน่ารักมากเลย
ก็เป็นพี่ช่วยน้องแหละพี่ช่วยน้อง
ยช่วยเช็คให้น้องเออน่ารักมากมันเป็น moment
น่ารักอ่ะ
เหมือนเหมือนตอนที่เขาเจอ โฟร์อีฟ อะมันทำให้แบบว่าเขาอะคิดถึงวงตัวเอง
อ่
โอ้ย
เออตอนทำงานแล้วเขาก็เลยแบบว่ามี
า
เออ
การแบบช่วยเหลือน้องๆเพราะว่าทำให้เขาแบบว่า
ใช่
เข้าใจ
เออคิดถึงแบบว่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ เออ
ก็ฝาก
ใช
โฟร์อีฟ ทุกๆ movement ด้วย
่
ค่ะ
เนาะเหมือนกันกับทุกๆวงที่เราฝากกันมานะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปิน T-pop ที่เราภาคภูมิใจเป็นเบอร์ต้นๆเนาะ
เออ
เอออย่างคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ที่ผ่านมาก็ทุก stage ก็คือทำได้ดีมากๆเลยนะก็รอว่าจะมี
ใช่
Asia tour แล้วก็ World Tour ในอนาคตเรื่อยๆ
ใช่ ก็ให้สมกับที่เราให้เกียรติว่าเป็น girl group แห่งช
ใช
เอ
า
่เบอร์
ติ
อ
หนึ่ง
เบอร์เออเป็น girl group แห่งชาติเลย
เบอร์ต้นเลย
สักวันหนึ่งจะได้เห็น โฟร์อีฟ ไปเทศกาลระดับโลก อย่างเช่นโคเชล่าอะไรเงี้ย
เออฝันต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงนะ
ต้องรอติดตาม ใช่ยังไม่เขาเรียกว่าไม่น่าจะไกลเกินเอื้อม
เออ
แล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ
กระดิ่ง
่ง
สำหรับวันนี้พวกเราห้าคนขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ